สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดียามเช้านะครับ วันนี้ผมมีเคล็ดลับดีๆ มาแนะนำวิธีเพิ่มความเร็วมือถือแบบง่ายๆ เริ่มต้นเลย มาที่การตั้งค่าตามลูกศรเลยนะครับ แล้วไปหาคำว่าแอป ตามลูกศรเลยนะครับ พอเข้าไปด้านในนะครับ ถ้าเป็น Samsung ตรงกลางจะมี สาม ขีดนะครับ เพื่อนๆก็แตะ เสร็จแล้วก็ไปเปิดแสดงแอประบบนะครับ ถ้าเป็นยี่ห้ออื่น เพื่อนๆลองหาหัวข้อแสดงแอประบบ เราก็แตะตกลงนะครับ แล้วไปหาหัวข้อค้นหาด้านบน พิมพ์คำว่าบริการนะครับ บริการ Google Play นะครับ บริการ Google Play ตัวนี้สำคัญยังไง ตัวนี้เป็นหัวใจหลักของระบบ เพราะใช้ทุกแอปนะครับ เร่งระบบโดยรวมและเกี่ยวข้องกับแอปส่วนใหญ่ในมือถือของเรานะครับ เราก็เข้าไปด้านใน เสร็จแล้วไปหาหัวข้อที่จัดเก็บข้อมูลนะครับ ที่จัดเก็บข้อมูล ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ ถ้าเราลบแคชนะครับ มือถือจะทำงานลื่นขึ้น การซิงค์เร็วขึ้น ลดอาการแบตหมดเร็ว มักจะใช้พลังงานสูงถ้ามีแคชสะสมนะครับ ก็แต่ลบแคชตรงนี้นะครับ ลบแคชตรงนี้ คือปกติแล้วเพื่อนๆต้องลบประมาณ สอง อาทิตย์ต่อครั้งนะครับกำลังดีของผมเนี่ย คือผมลบไปเรียบร้อยแล้ว ก็จะมีอยู่เหลือนิดหน่อย เพื่อนๆก็ลบตรงนี้ ลบแคชนะครับ หลังจากนั้นนะครับ มาหาหัวข้อการเชื่อมต่อ ตามลูกศรเลย แล้วไปหาหัวข้อการใช้ข้อมูลนะครับ ไปหาหัวข้อตัวประหยัดข้อมูล แล้วก็แตะ เปิดตอนนี้นะครับ ตัวประหยัดข้อมูลช่วยลดการใช้ข้อมูลของคุณ โดยการป้องกันไม่ให้แอปใช้ข้อมูลในพื้นหลัง ก็คือว่าไปปิดนะครับ แอปที่ทำงานเบื้องหลังนะครับ ตัวนี้ ถ้าเป็น Samsung เนี่ยจะมีนะครับ แต่ถ้าเป็นยี่ห้ออื่นนะครับ เพื่อนๆอาจจะลองหานะครับ โดยการ ค้นหานะครับ ตัวประหยัดข้อมูล นะครับ ตัวประหยัดข้อมูลนะครับ ก็ลองไปค้นหาดู หลังจากนั้นนะครับ มาที่หัวข้อ การดูแล อุปกรณ์นะครับ การดูแลอุปกรณ์ ตามลูกศรเลย คืออันดับแรกนะครับ อันดับแรก คืออันดับแรก เพื่อนๆต้องสังเกตก่อนนะครับ ว่าที่จัดเก็บข้อมูลเราเนี่ย มี พื้นที่ว่าง ประมาณ สิบห้า เปอร์เซ็นต์ หรือไม่ สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยกำลังดีนะครับกำลังดีสมมุติ ที่จัดเก็บข้อมูลของผมมี สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เรามาดูหน่วยความจำนะครับ ในกรณีที่ ในมือถือผมเนี่ย จะมีอยู่ สี่ จี บี นะครับ ถ้า หน่วยความจำมือถือ มีประมาณ สี่ นะครับ เพื่อนๆต้องเปิดแรมพัดนะครับ ในกรณีที่ มี หน่วยความจำมากกว่า สี่ เช่น หก หรือ แปด ไม่จำเป็นต้องเปิดแรมพัดนะครับ เพราะว่าแรมพัดเนี่ยมันจะ ไป อาศัย ไปสร้าง จากที่จัดเก็บข้อมูล นะครับ กรณีของผมเนี่ยมีแค่ สี่ ผมก็จะไปเปิดตัว แรมพัดนะครับ ไปหาหัวข้อแรมพัดนะครับ ตัวนี้ ก็แตะเปิด คือถ้าแตะเปิดเนี่ยนะครับ ก็จะต้องรีสตาร์ทเครื่องนะครับ โอเคครับ หวังว่าเพื่อนๆคงได้ เคล็ดลับดีๆในการที่จะทำให้มือถือเราเร็วขึ้น โอเคครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดี ยามเช้านะครับ